สวัสดีทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัด สองจุดหนึ่งสาม หน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป ห้า เล่ม หนึ่ง อยู่กันในบทที่ สอง เรื่องของทศนิยม และแบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านกันในวันนี้ เป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับเรื่องโจทย์ปัญหา หนึ่ง ขั้นตอนที่เกี่ยวข้องกับทศนิยมนะคะ แบบฝึกหัดทั้ง ห้า ข้อนี้จะทำอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีคิดและวิธีทำพร้อมกันเลยค่ะ ข้อ หนึ่ง ดาวขับรถจากเพชรบุรีถึงนครสวรรค์ระยะทาง สี่ร้อยหกจุดสาม กิโลเมตร ใช้เวลา ห้า ชั่วโมง ดาวขับรถได้ระยะทางเฉลี่ยกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง ประโยคที่เป็นคำสำคัญของข้อนี้นะคะ ก็คือคำว่าระยะทางเฉลี่ย และความหมายของกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็คือ ถ้าตรงเนี้ย หนึ่ง ชั่วโมง ดาวจะขับรถได้กี่กิโลเมตร ตัวนี้นั่นเองนะคะ จาก ห้า ชั่วโมงได้ระยะทาง สี่ร้อยหกจุดสาม ดังนั้นจากหาแค่ หนึ่ง ชั่วโมง เราก็นำ สี่ร้อยหกจุดสาม มาหารด้วย ห้า ชั่วโมง ก็จะได้คำตอบของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแสดงวิธีทำพร้อมกันเลยนะคะ ตรงนี้ขออนุญาตเขียนสั้นๆเนาะ ขับรถระยะทาง สี่ร้อยหกจุดสาม กิโลเมตร ใช้เวลา ห้า ชั่วโมง ดังนั้นขับรถได้ระยะ ทาง เฉลี่ย เราก็นำ สี่ร้อยหกจุดสาม หารด้วย ห้า และเดี๋ยวเรามาคำนวณคำตอบกันนะคะ ห้า แปด สี่สิบ ลบกันได้ ศูนย์ ดึง หก ลงมา ห้า หนึ่ง ห้า ลบกันได้ หนึ่ง ดึง สาม ลงมา ห้า สอง สิบ ลบกันได้ สาม อ่ะ จากตรงนี้เราสามารถเติม ศูนย์ ไปได้เลยเนาะ ห้า อะไรได้ สามสิบ ก็ ห้า คูณ หก เป็น สามสิบ อ่ะ ตรงนี้หมดแล้วนะคะ ได้ ศูนย์ พอดีเนาะ ดังนั้นขั้นตอนสุดท้ายการใส่จุด ตัวตั้งจุดอยู่ตรงนี้ เราก็จะใส่จุดผลหารให้ตรงกันกับตัวตั้งนะคะ จะได้คำตอบของเราเท่ากับ แปดสิบเอ็ดจุดสองหก หน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อมาข้อที่สอง แปมปลูกข้าว ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ไร่ ใช้เมล็ดพันธุ์เฉลี่ยไร่ละ สิบห้าจุดสาม กิโลกรัม แปมต้องใช้เมล็ดพันธุ์กี่กิโลกรัม จากโจทย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของโจทย์ข้อนี้เนาะ ข้าวที่แปมต้องการปลูกเนี่ยคือ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ไร่นะคะ จากโจทย์ที่เขาให้มาเนาะ และความหมายของคำว่าใช้เมล็ดพันธุ์เฉลี่ยไร่ละ สิบห้าจุดสาม กิโลกรัม ตรงเนี้ยหมายถึง หนึ่ง ไร่ เท่ากับ สิบ ห้าจุดสาม กิโลกรัมนั่นเองนะคะ ดังนั้นอยากทราบว่า ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ไร่เนี่ยต้องใช้เมล็ดพันธุ์กี่กิโลกรัม เราก็นำจำนวนไร่ไปคูณกับจำนวนเมล็ดพันธุ์ของหนึ่งไร่ ก็จะได้คำตอบมาเนาะ ซึ่งข้อนี้จะใช้วิธีการคูณนะคะ แปมปลูกข้าว ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ไร่ ใช้เมล็ดเฉลี่ยไร่ละ สิบห้าจุดสาม กิโลกรัม ดังนั้นแปมต้องใช้เมล็ดพันธุ์ เราก็นำ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด คูณ สิบห้าจุดสาม ก็จะได้คำตอบของเรามานะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวมาคำนวณในกระดาษทดเนาะ เราก็ตั้งคูณเหมือนคูณเลขปกติเลยนะคะ ทุกคนจะได้มาเท่ากับ สามหมื่นสามพันสองร้อยหนึ่ง แบบนี้ ถูกต้องไหมคะ จะได้เลขตัวนี้มานะ ถ้าทุกคนคูณเหมือนคูณเลขปกติเนาะ ทีนี้ขั้นตอนสำคัญคือการใส่จุดทศนิยม เราก็พิจารณาตัวตั้งเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ตัวคูณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ดังนั้นคำตอบตัวนี้ของเราจะต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เราก็นับจากฐานด้านหลังมานะคะ หนึ่ง สอง พอได้สองตัวแล้วเราก็ใส่จุดตรงหน้าเลขศูนย์แบบนี้ ก็จะได้คำตอบของเรานะคะว่าแปมต้องใช้เมล็ดพันธุ์เนี่ย สามร้อยสามสิบสองจุดศูนย์หนึ่ง กิโลกรัม ข้อที่สาม วันที่หกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เงินหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ แลกเป็นเงินไทยได้ สามสิบสองจุดแปดสาม บาท แหวนนำเงิน สองร้อยสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐ แลกเป็นเงินไทยได้ประมาณกี่บาท แล้วให้เราตอบเป็นจำนวนเต็มหน่วยนะคะ เงินหนึ่งดอลลาร์แลกเป็นเงินไทยได้ สามสิบสองจุดแปดสาม แต่เขานำเงิน สองร้อยสิบห้า ดอลลาร์ ไปแลกเป็นเงินไทยนะคะ แล้วเขาถามว่าแลกได้ประมาณกี่บาท วิธีการคำนวณข้อนี้ เราก็นำจำนวนเงินดอลลาร์ตรงนี้นะคะ ไปคูณกับจำนวนเงินบาทของหนึ่งดอลลาร์ ก็จะได้คำตอบที่เป็นเงินไทยออกมาเนาะ เราก็ทำเลยนะคะ หนึ่ง ยู เอส ดี ขอเขียนสั้นๆเนาะ แลกได้ สามสิบสองจุดแปดสาม บาท แหวนนำเงิน สองร้อยสิบห้า ยู เอส ดี ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองนะคะ ก็จะได้ว่าแหวนแลกเป็นเงินไทยได้ เราก็นำ สามสิบสอง จุดแปดสาม คูณ สองร้อยสิบห้า ตรงนี้ทุกคนก็คำนวณในกระดาษทดนะคะ จะได้ตัวเลข เจ็ดแสนห้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า แบบนี้มาก่อนเนาะ แล้วทีนี้เราก็มาพิจารณาจุดทศนิยม ตัวตั้งเป็นสองตำแหน่ง ตัวคูณไม่มีตำแหน่ง ดังนั้นคำตอบของเราจะเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เราก็นับจากด้านหลังมานะคะ มีเลขห้า มีเลขสี่ ได้สองตัวแล้วเราก็ใส่จุดตรงนี้ ดังนั้นก็จะได้มาเท่ากับ เจ็ดพันห้าสิบแปดจุดสี่ห้า แต่ข้อนี้เราไม่ตอบแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาให้เราตอบเป็นจำนวนเต็มหน่วย แบบนี้ ดังนั้นแหวนแลกเป็นเงินไทยได้ประมาณ ใช้คำว่าประมาณนะคะ เพราะว่าเราจะตัดจุดทศนิยมไปเนาะ หลังจุดเป็นเลขสี่แบบนี้สามารถตัดทิ้งได้เลยนะคะ จะได้มาประมาณ เจ็ดพันห้าสิบแปด บาท ข้อสี่ ข้อสอบฉบับหนึ่งมี หกสิบ ข้อกำหนดเวลาทำข้อสอบ เจ็ดสิบห้า นาที เพชรใช้เวลาทำข้อสอบฉบับนี้ ห้าสิบสี่ นาที เพชรทำข้อสอบเฉลี่ยข้อละกี่นาที มาดูสิ่งที่โจทย์ถามก่อนนะคะ ข้อนี้โจทย์ถามว่าทำข้อสอบเฉลี่ยข้อละกี่นาที ความหมายของตรงนี้ก็คือ หนึ่ง ข้อเท่ากับกี่นาทีนั่นเอง ถามหาหนึ่งเนาะ แสดงว่าข้อนี้เราต้องนำมาหารและหลายๆคนทราบตรงนี้นะคะ แต่สิ่งที่ผิดกันบ่อยๆก็คือ จะพบว่า เอ๊ะ มี หกสิบ มี เจ็ดสิบห้า มี ห้าสิบสี่ แล้วต้องนำตัวเลขไหนมาคำนวณ วิธีการดูนะคะ เราดูส่วนที่เกี่ยวข้องกับเพชรนั่นเองนะคะ ส่วนที่หนึ่งคือจำนวนข้อสอบมี หกสิบ และเวลาที่เพชรใช้คือ ห้าสิบสี่ ตรงเนี้ยคือสิ่งที่แค่กำหนดไว้เฉยๆ แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพชรเลยนะคะ เพชรทำแค่ ห้าสิบสี่ นาที ดังนั้นข้อนี้เราก็จะนำเวลา ห้าสิบสี่ มาหารด้วย หกสิบ ก็จะได้ว่าข้อสอบ หนึ่ง ข้อของเพชรเนี่ยใช้เวลากี่นาที ก็ข้อสอบมี หกสิบ ข้อ เพชรใช้เวลา ห้าสิบสี่ นาที ดังนั้นเพชรทำข้อสอบเฉลี่ย เราก็นำเวลาเนาะคือ ห้าสิบสี่ ตั้งนะคะ หารด้วยจำนวนข้อคือ หกสิบ ตรงนี้เราก็ตั้ง ห้าสิบสี่ เป็นตัวตั้งแบบนี้ แล้วก็ หกสิบ เป็นตัวหารแบบนี้ หกสิบ คูณอะไรได้ ห้าสิบสี่ มีไหม ไม่มี ตรงนี้เราสามารถใส่ ห้าสิบสี่จุดศูนย์ ได้เลยเนาะ แล้วเราก็ดูว่า หกสิบ คูณอะไรได้ ห้าร้อยสี่สิบ ก็คือ หกสิบ คูณ เก้า เป็น ห้าร้อยสี่สิบ แบบนี้ลบกันได้ศูนย์พอดี ขั้นตอนสุดท้ายเราก็มาใส่จุดทศนิยมให้ตรงกันแบบนี้นะคะ จุดจะอยู่หน้าเลขเก้า ดังนั้นตรงนี้เราก็เติมศูนย์ไปนั่นเอง ได้คำตอบมาเท่ากับ ศูน จุดเก้า นาที ความหมายจากตรงนี้คือไม่ถึงข้อละหนึ่งนาทีด้วยซ้ำเนาะ เออ ก็แค่ ศูนย์จุดเก้า นาทีนะคะ ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ น้ำจิ้มไก่หนึ่งขวดมีปริมาตร หกร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ถ้าซื้อน้ำจิ้มไก่หนึ่งโหล จะได้น้ำจิ้มไก่กี่ลิตร ข้อนี้ฟังดูเหมือนง่ายเนาะ แต่ประเด็นความยากของข้อนี้ก็คือ โจทย์ให้หนึ่งขวดเนี่ยมีปริมาตร หกร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร แต่สุดท้ายโจทย์ถามเป็นลิตรนั่นเอง เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนหน่วยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ มาเรามาดูโจทย์เต็มๆอีกหนึ่งครั้งนะคะ หนึ่งขวดเท่ากับ หกร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร และน้ำจิ้มไก่หนึ่งโหล ประโยคหนึ่งโหลตรงนี้นั้นเท่ากับ สิบสอง ขวดนั่นเอง คิดง่ายๆว่าโจทย์ถามหาปริมาตรน้ำจิ้มไก่ สิบสอง ขวด อ่ะ ตรงนี้ดูเผินๆก็แค่เอาไปคูณแล้วก็สามารถตอบได้เลย แต่อย่าลืมนะคะ หน่วยตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ มาเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันก่อนนะคะ เราก็เริ่มที่น้ำจิ้มไก่หนึ่งขวดมีปริมาตร หกร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ซื้อมาหนึ่งโหลหรือขอเปลี่ยนเลยนะคะว่าเป็น สิบสอง ขวดนะคะทุกคน หนึ่งโหลเท่ากับ สิบสอง จะมีปริมาตร เราก็นำ หกร้อยยี่สิบห้า คูณ สิบสอง ได้เลย ข้อนี้คูณง่ายๆเลยเนาะ ได้เท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อย ทุกคนไปคำนวณในกระดาษทดนะคะ ได้เท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อย เนาะ แต่ยังไม่ตอบนะทุกคน เห็นไหมว่า เจ็ดพันห้าร้อย ตรงนี้มีหน่วยเป็นมิลลิลิตร แต่โจทย์อยากทราบเป็นหน่วยลิตร จากความสัมพันธ์ของหน่วยปริมาตรนะคะ คือ หนึ่ง ลิตรนั้น เท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ดังนั้นหากเราต้องการเปลี่ยนจากหน่วยย่อยนะคะ ไปเป็นหน่วยลิตรที่เป็นหน่วยใหญ่ เราก็จะนำ เจ็ดพันห้าร้อย ตัวนี้มาหารด้วย หนึ่งพัน นั่นเอง เพื่อเป็นการเปลี่ยนหน่วยเนาะ ดังนั้นจะได้ น้ำจิ้มไก่นำ เจ็ดพันห้าร้อย หารด้วย หนึ่งพัน ก็หารเลขปกตินะคะ สามารถตัดศูนย์ได้เนาะ หรือว่าใครจะไปคำนวณในกระดาษทดอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ หรือว่าใช้การเลื่อนจุดก็ได้ ตรงนี้จุดอยู่ตรงไหน เจ็ดพันห้าร้อย เป็นจำนวนนับเนี่ยมีจุดซ่อนแอบไว้อยู่ คืออยู่ตรงนี้ นะคะ เป็นจุดศูนย์นั่นเอง วิธีการเลื่อนจุดโดยการหารด้วย หนึ่งพัน เราจะเลื่อนมาด้านหน้าแบบนี้ หนึ่งพัน มีศูนย์สามตัวเราจะเลื่อนมาสามครั้ง แล้วก็สาม ดังนั้นจุดจะอยู่ระหว่างเลขเจ็ดกับเลขห้าแบบนี้ ได้เท่ากับ เจ็ดจุดห้า ลิตร เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดโจทย์ปัญหา หนึ่ง ขั้นตอนที่เกี่ยวข้องกับทศนิยมในหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ ตรงนี้ หากใครมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะคะ และพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ